สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆ มาทำมะเขือยาวชุบแป้งทอดนะคะ ทอดให้กรอบให้ฟูนะคะเพื่อนๆ ทอดยังไงไม่ให้น้ำมันดำนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีมะเขือยาวนะคะแค่เลซื้อมาสองลูกสิบห้าบาทนะคะ ก็ไม่แพงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ แป้งทอดกรอบจะใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่แค่เลใช้ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงไก่ดังนะคะเพื่อนๆ เตรียมน้ำเปล่าก่อนนะคะ น้ำเปล่าที่เราจะหั่นมะเขือยาวแช่นะคะเราต้องใส่เกลือในน้ำเปล่านะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือยาวเราดำนะคะ และเป็นการล้างยาล้างสารเคมีนะคะ แล้วก็ล้างยางในมะเขือยาวนะคะ เพื่อที่เวลาเราเอาไปทอดจะน้ำมันจะได้ไม่ดำนะ ค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมะเขือยาวมาหั่นกันนะคะ หั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะ อย่าให้หนาเกินและบางเกินนะ เอาประมาณนี้พอค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนาดความหนาของชิ้นก็ประมาณนี้พอนะคะ อย่าให้หนาเกินนะ เพราะว่าถ้าหนาเกินแล้ว เดี๋ยวเวลาเรานำไปทอดจะทำให้ไม่สุกนะคะ ถ้าบางเกินไปก็จะไม่อร่อยนะเพื่อนๆ ค่ะ นำไปแช่น้ำเกลือเลยนะคะ ใช้มือกดให้เขาถึงน้ำเกลือทั่วๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำเกลือไว้แบบนี้นะคะ ทั้งหมดประมาณ สิบ นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำเกลือล้างสารเคมีและล้างยางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำไข่กันนะคะ ไข่เพื่อที่จะชุบแป้งทอดนะ ตอกไข่ใส่ผสมกันเลยนะคะ ทั้งหมดสี่ฟอง ถ้าเพื่อนๆใช้มะเขือยาวที่เยอะกว่านี้นะคะ หรือใครจะทำขายนะคะ ไข่ก็ต้องเพิ่มเยอะตามไปด้วยนะ เพราะเดี๋ยวจะไม่พอชุบเวลาเรานำไปทอดเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้มีความเค็มเวลาเรานำไปชุบนะ ในมะเขือยาวเขาจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปนะคะ เพิ่ม เพิ่มรสชาตินิดนึงนะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่แค่เลยจะใส่นิดนึงนะ หลังจากนั้นก็ตีผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผึ่งพักไว้ให้แห้งสะเด็ดน้ำนะคะ นำออกไปพักไว้ด้านนอกนะ ไม่ต้องล้างน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำก็จะสีเขียวๆขุ่นๆนะ พอยางนะ แล้วสารเคมีที่เกาะมะเขือเขาออกนะ ใครจะแช่นานกว่านี้ก็ได้นะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะผึ่งไว้แบบนี้นะคะ ทำไมเราต้องผึ่งให้แห้ง อ่า ให้แห้ง ให้หมาดๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงกับแห้งนะคะ ก็เพราะว่าเวลาเราเอาไปทอด เขาจะได้ฟูนะคะ ถ้ายังเปียกอยู่แบบนี้ทอดยังไงก็ไม่ฟูนะ ต้องเอาไปผึ่งให้แห้งก่อนค่ะ ถ้าใครมีทิชชู่ก็สามารถเอาทิชชู่ซับได้เลยนะ ค่ะ และเมื่อมะเขือยาวของเราแห้งหมาดๆแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะนำมะเขือยาวมาคลุกกับแป้งเลยค่ะ แป้งก็เปลี่ยนใส่ภาชนะที่ใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ เพราะเวลานำไปคลุกกับมะเขือยาวจะได้คลุกง่ายๆนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ คลุกให้ทั่วชิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ เมื่อคลุกมะเขือยาวได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปชุบไข่เลยค่ะ เคาะ เคาะแป้งเขาออกด้วยนะคะ นี่นะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปชุบไข่ให้หมด และทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนหมดนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ช้อนค่ะ กดๆนะคะ แล้วก็ตักน้ำตักไข่นะคะ ราดให้เขาทั่วนะ ทั่วทั้งชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปทอดเลยค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดเลยนะคะ ใช้ช้อนตักแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ให้ติดไข่มานิดนึงได้ค่ะ
ให้มันเหลืองหน่อย
อืม
ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
อืม นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเหลืองขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ตักออกเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เหลืองน่าทานไหมคะ ที่เหลือก็ทอดต่อให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มะเขือยาวชุบไข่ทอดนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เหลืองน่ากินไหมคะ นี่เกาะดีด้วยนะคะเพื่อนๆ ทานคู่กับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของแคเลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ